สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการอัพค่าพลัง เลเวลตันของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เป็นอ่าสามตัวเหมือนเดิมนะครับ เป็นนักเตะที่มีค่าพลังที่น่าสนใจเลยนะครับสามตัวก็จะมีอ่า คาเซมิโร่แล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็คนสุดท้ายก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ก็ไม่พูดอะไรมากครับ ก็จะมาบอกวิธีการอัพค่าพลังเบื้องต้นกันก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นที่อ่า คาเซมิโร่เลยนะครับ คาเซมิโร่นะครับอัพอัพค่าพลังอ่า passing ครับ อัพไปหกเลยนะครับ แล้วก็ building ครับ อัพไปสองนะครับ แล้วก็ lower body ครับ อัพไปห้าเลยนะครับ แล้วก็ค่าพลัง aerial strength ครับ อัพไปสี่นะครับ แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายเลยนะครับ defending นะครับ ค่าพลังเกี่ยวกับเกมรับนะครับ อัพไปสิบสองเลยนะครับ สำหรับสำหรับตัวคาเซมิโร่นะครับ ถ้าอัพค่าพลังตามผมนะครับ ค่าพลังจะไปได้ถึงอ่าเก้าสิบสี่เลยนะครับ และถ้าหยิบไปอยู่ในทีมที่มีค่าสปิริตสูงๆ ค่าพลังจะไปได้ถึง เก้าสิบหก เลยนะครับ หรือ เก้าสิบเจ็ด เลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็ไปตัวต่อไปกันเลยนะครับ อ่าบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ ก็ อัพค่าพลัง shooting ไปสี่นะครับ แล้วก็ passing นะครับ อัพไปแปดเลยนะครับ แล้วแล้วก็ค่าพลังอ่า building นะครับ อัพไปสิบแล้วนะครับ แล้วก็ dexterity นะครับ อัพไปแปดนะครับ แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายเป็นอ่า lower body strength ครับ อัพไปสี่นะครับ สำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดสครับ อ่า ถ้าอัพค่าพลังตามผม ค่าพลังจะไปได้ถึงอ่า เก้าสิบสาม เลยนะครับ เอ้ย เอ้ย เก้าสิบสี่ นะครับ ไม่ เก้าสิบสาม ก็เก้าสิบสี่ นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ค่าพลังถ้าหยิบไปอยู่ในทีมที่มีค่าพลังสปิริตสูงๆครับ ค่าพลังจะไปได้ถึงอ่า เก้าสิบหก เลยนะครับ แล้วก็สำหรับอ่าบรูโน่เฟอร์นันเดสครับ สามารถใช้ จี พี ในการซื้ออ่า หนึ่งแสนแปดหมื่น จี พี นะครับ ค่อนข้างที่จะถูกเลยนะครับ ก็ เป็นอ่ากองกลางที่ เน้นเติมเกมรุกหรือวิ่งหาช่องครับ ก็สำหรับใครที่ชอบ กองกลางตัวรุกสไตล์นี้ก็สามารถหาซื้อมาอัพแล้วก็มาเล่นกันได้นะครับสำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยนะครับเป็นอ่าคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ อัพอ่าค่าพลัง shooting ไปแปดเลยนะครับ แล้วก็ building นะครับอัพไปสี่นะครับ แล้วก็ dexterity นะครับอัพไปแปดเลยนะครับ แล้วก็ lower body อัพไปสี่นะครับ แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายเลยนะครับเป็น aerial strength ครับ อัพไปสี่นะครับ สำหรับคริสเตียโนโรนัลโด้ครับ ถ้าอัพค่าพลังตามผมนะครับ ค่าพลังจะไปได้ถึงอ่าเก้าสิบห้า เลยนะครับ ถ้าหยิบไปอยู่ในทีมที่มี ค่าพลังสปิริตสูงๆนะครับ ค่าพลังจะไปได้ถึง เก้าสิบแปด เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของคริสเตียโนโรนัลโด้ครับ สามารถใช้ จี พี ในการซื้อได้ในราคา สี่แสนเก้าหมื่น จี พี เลยนะครับ ก็ เพื่อนๆคนไหนก็อ่าอยากมีกองหน้าที่แบบมีความ อ่าคล่องตัวแล้วก็มีความเร็ว อ่านิดนึงครับ มีความเร็วก็มีพอใช้ได้ครับ ก็มีความคมด้วยนะครับ ก็สามารถ ซื้อมาใช้กันได้ครับ เป็น เป็นอ่ากองหน้าที่ราคาไม่ค่อย ไม่ค่อยแพงครับ เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆ คนไหนนะครับ ที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรืออัพตัวไหน สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อ่า สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิป ของผมด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ